สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำวิ่งตัวเดียวแม่นมากนะครับ เข้ามา สี่ห้า งวดติดเลยนะครับ งวดก่อนให้วิ่ง ห้า ออก ห้าหนึ่ง แล้วงวดต่อมาให้วิ่ง เจ็ด ออก เจ็ดเก้า แล้วงวดต่อมาให้วิ่ง ห้า ออก ห้าหนึ่ง แล้วงวดต่อมาเมื่อกี้ให้วิ่ง ห้า ออก ห้าศูนย์ นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำก็ถือว่ามาแรงมากนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งมีนาคมหกแปดนะครับ หน้าตัวเลขน่าจะเป็นเลขออกสัญจรนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็ไม่มีใครรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทาง สำหรับรอบนี้ออกสัญจรอาจจะมีเลขลับวงในนะครับ ต้องรอดูผู้ใหญ่ใจดีจากสนามบินน้ำอาจจะส่งมาให้นะครับ วันนี้ก็ส่งแนวทางมาให้ก่อนนะครับ เป็นเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า หนึ่งมีนาคมหกแปดเลขวิ่งสนามบินน้ำเป็นตัวไหนนะครับ เลขวิ่งตัวเดียว นี่นะครับ หนึ่งมีนาคมหกแปดวิ่งเลขวิ่งสนามบินน้ำวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ ชอบเก้าอะไรก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ อ่าชอบเก้าอะไรก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าได้เลขวิ่งแม่นๆมาตัวหนึ่งก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่มาก็ ก็จะซื้อง่ายนะครับลอตเตอรี่นี่นะครับงวดที่แล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำสิบหกกุมภาพันธ์ให้วิ่งห้าออกห้าศูนย์นะครับ อ่าแล้วงวดก่อนก็วิ่งห้า หนึ่งกุมภาพันธ์วิ่งห้าออกห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็งวดก่อน ให้วิ่งเจ็ดนะครับ ออกเจ็ดเก้านะครับ ก็แม่นมากนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อ่าเลขวิ่งสนามบินน้ำเลขวิ่งตัวเดียวแม่นสุด อ่าสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เราให้เป็นแค่แนวทางเพื่อประกอบกับการตัดสินใจของท่านไปหาจับหยิบจับลอตเตอรี่ อ่าไว้นะครับ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวเลขวิ่งสนามบินน้ำไว้แค่นี้นะครับ ส่วนถ้ามีแนวทางหาเลขตัวอื่นมาเดี๋ยวก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ